สวัสดีครับ FC นี่หลังบ้านผมมีแมวอะไรไม่รู้แต่ผมกลัวไม่กล้าลงไปหมอครับ พาผมลงไปหน่อยอะครับ แมว
ลง
มาดิ มีเครื่องซักผ้าอยู่
มันเข้าไปข้างหน้า
แล้วก็
อืม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ขอลูกหนึ่งนะ
นี่ครับ ผมก็ มีแมว ตัวไหนไม่รู้ มาอยู่ครับ วันนี้มีแมวตัวไหนไม่รู้อยู่หลังบ้าน เมื่อคืน ผมก็นอนตกใจหมดเลยครับ แล้วก็ เมื่อคืนผมได้ยิน ผมคิดว่ามันหนูไงแล้วผมก็เลยกอดหมา ชก มี เก้าอี้อยู่ตรงนี้ครับ แต่แบบแมวบ้านไหนก็ไม่รู้นะครับ แบบ มัน คือมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าบ้านใครอ่ะครับ แต่หม่าม้าบอกว่ามันเป็นบ้านพี่เต็กตันแต่ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ แล้ว แมวนั้นอ่ะก็ แมวนั้นก็ มัน หน้ามันไม่ใช่อย่างนั้นอะครับ มันแมวใครบ้านใครไม่รู้ไม่ใช่บ้านพี่ไตตัน คือมัน หน้ามันไม่ใช่ อย่างบ้านพี่ไตตันหน้ามันไม่เหมือนกันไง <coughs> แมวมันก็ห่วงลูกมัน จังๆกู แมวขึ้นต้นไม้อะครับ ดู มัง เมียวเมียวเมียว <coughs> เมียว นี่ได้ปลอกคอแล้วด้วย นี่ มัง เดี๋ยวผมซูมให้ครับ